สวัสดีครับกินอยู่ดีโดยหมอนัทนะครับเมื่อสักครู่นี้หมอนัทก็กำลัง เตรียมจะสวดมนต์นะครับ วันนี้มีเรื่องที่ ตลกแล้วก็ฟังแล้วขำกลิ้งท้องแข็งนะครับ วันนี้ได้มีข่าวนะครับคือนายเทวัญ ลิปตพัลลภนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงแนวคิดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.นะครับให้ทุกวัดทั่วราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศเนี่ยเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรนะครับในวันที่ 25 มีนาคมนี้นะครับฟังแล้วก็ขำกลิ้งเลยนะครับว่าอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลท่านสามารถที่จะคิดได้หรือเปล่านะครับถ้าคน ฟังดูพื้นฐานนะครับเบื้องต้นนะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เรียกว่า งมงายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่อยากให้ฟังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับว่าผมว่ามันมี ที่มาที่ไปนะครับเพราะท่านได้พูดถึงในสมัยโบราณที่มีช่วงที่ประเทศประสบ โรคภัยไข้เจ็บเช่นมีการระบาดของโรคหาอจิวาตกโรคและมีการสวดมนต์แล้วเชื่อว่าจะช่วยปัดเป่านะครับ ผมสอนหนังสือ นักศึกษาปริญญาโทนะครับในหลักสูตร Research Methodology คือระเบียบวิธีวิจัยนะครับเราได้เรียน งานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งตีพิมพ์ในปี 2001 นะครับงานวิจัยตัวนี้น่าสนใจและผมสอนกับนักศึกษามาหลายรุ่นหลายปีแล้วนะครับงานวิจัยตัวนี้เนี่ยอยู่ในวารสารที่ชื่อ The BMJ ทางด้านนี้นะครับ BMJ เป็นวารสารชั้นนำแล้วก็เป็นวารสารที่ได้รับความเชื่อถือว่ามีเป็นลักษณะมาตรฐานและเป็น peer review คือได้มีการตรวจสอบมาตรฐานก่อนการตีพิมพ์นะครับใน section นี้เนี่ยในปี 2001 เขาได้มี chapter ของคำว่า Beyond Science คือเป็นบทความที่ เหนือธรรมชาติหรือวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้นะครับ ถามว่าอันนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมพูดวันนี้ยังไงนะครับ BMJ นั้นผู้แต่งเนี่ยเป็นคนอิสราเอลนะครับแล้วก็ได้รับการตีพิมพ์งานวิจัยตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 2001 แล้วนะครับงานวิจัยตัวนี้เขาเรียกว่า RCT หรือ Randomized Control Trial นะครับ เขาทำการศึกษาใน เก็บข้อมูลนะครับโดยการที่เอาคนไข้ที่ติดเชื้อในกระแสเลือดที่เราเรียกภาษาชาวบ้านว่าติดเชื้อในกระแสเลือดภาษาอังกฤษเรียกว่า bacterial infection bloodstream infection หรือว่า septicemia sepsis อะไรอย่างนี้นะครับ เขาได้เก็บรวบรวมข้อมูลอย่างนี้นะครับเขาเอา ผู้ป่วยนะครับจาก medical record คือจากเวชระเบียนที่มีการติดเชื้อนอนโรงพยาบาลในช่วงปี 1990 จนถึงปี 1996 นะครับแต่ข้อมูลนี้เก็บปี 2000 นะครับนั่นแปลว่าเขาได้ขอรายชื่อโรงพยาบาลในเวชระเบียนในอิสราเอลมานะครับณปี 2000 ก็คือเป็นข้อมูลเก่าที่ผู้ป่วยได้นอนโรงพยาบาลและติดเชื้ออันนี้มาแล้วนะครับจากนั้นปุ๊บเขาก็จะสุ่มเลือกอย่างง่ายแบ่งอาสาสมัครออกมาเป็น2กลุ่มนะครับคือกลุ่มที่จะทำการทดลองกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มควบคุมซึ่งไม่ได้ทำอะไรนะครับ โดยการที่การทดลองเขาก็คือว่าให้นักบวชนะครับ รูปหนึ่งนะครับได้สวดมนต์อวยพรให้แก่ผู้ป่วยกลุ่มนั้นโดยที่นักบวชไม่ได้รู้จักผู้ป่วยกลุ่มนั้นเลยนะครับเรียกว่าเขาให้รายชื่อผู้ป่วยที่เคยติดเชื้อเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วฟังดูแล้ว เพี้ยนไหมครับ นะครับฟังดูแล้วอาจจะเพี้ยนนะฮะแต่ว่าประเด็นก็คือว่า เขาได้ให้นักบวชนั้นอ่านชื่อผู้ป่วยนะครับ ขอให้ทุกคนแข็งแรงมีสุขภาพดีและเป้าหมายในการศึกษานี้มีอยู่3ข้อคือ 1 ก็คือเป็นการศึกษาอัตราการเสียชีวิต ของผู้ป่วยณปี 2000 ก็คือว่าติดตามไปว่าจะเสียชีวิตอย่างไรนะครับเป็น randomized control trial นะครับ งานวิจัยเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยติดเชื้อนอนโรงพยาบาลไปแล้ว 4-10 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย กล้ามากที่จะทำงานวิจัยนี้นะครับเอาคำตัวที่ 3 ก็คือ ระยะเวลาการนอนโรงพยาบาล จากวันที่ วินิจฉัยว่ามีการติดเชื้อในกระแสเลือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ และ อัตราการเจ็บป่วยนะครับ ของผู้ป่วยนั้นนะครับโดยการวัดไข้ที่อุณหภูมิ 37.5 นะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่คุณหมอนัทคิดว่าเป็นงานวิจัยที่ดีไม่ใช่ในเรื่องของการดีไซน์นะครับเป็นงานวิจัยที่ เขาได้เรียบเรียงในสิ่งที่เขาอยากทำปกติแล้วเวลาเราตีพิมพ์ผลงานวิจัยเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าฉันอยากทำแล้วก็ฉันก็ของบประมาณวิจัยแล้วฉันก็ทำนะฮะคือกรรมการในการตรวจสอบให้งบประมาณหรือกรรมการในการตรวจสอบการตีพิมพ์จะต้องมีการ ประเมินดูก่อนว่าเขาอยากทำวิจัยด้วยข้อจำกัดอะไรนะครับ ประเด็นของงานวิจัยตัวนี้เนี่ยเขาได้เรียบเรียงอย่างดีเขาบอกว่า มีการสวดมนต์ในคนไข้ที่กำลังจะเสียชีวิตทำให้คนไข้สงบขึ้นมีการสวดมนต์ในระหว่างคนไข้ติดเชื้อนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับในเคสปัจจุบัน นะครับแล้วพบว่าได้ผลดีนะครับแต่ยังไม่มีงานวิจัยที่เป็นการสวดมนต์ย้อนหลังคือคนไข้ ป่วยไปแล้ว นะครับแต่อย่างไรก็ตามงานวิจัยคนนี้บอกว่าเนื่องจากไม่ได้มีข้อเสียการสวดมนต์ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายกับสุขภาพคนป่วยในขณะเดียวกันคนสวดมนต์ก็ไม่ได้รู้จักคนป่วยเป็นการส่วนตัวดังนั้นการสวดมนต์ให้เหมือนเป็นการทำทานร่วมกันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ผิดจริยธรรมอะไรก็ตามนะครับนั่นคือสิ่งที่เขา ยึดโยงนะครับเพื่อให้เป็นที่มาของงานวิจัยนี้นะครับหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็เลยได้ทำงานวิจัยในกลุ่มอาสาสมัครกลุ่มนี้โดยการสวดมนต์นะครับผลจากการศึกษานะต้องบอกว่าอาสาสมัครจำนวน 3,393 คนนะครับแล้วก็ 1,691 คนแบ่งแยกเป็นกลุ่มทดลองที่ได้รับการสวดมนต์โดยที่คนป่วยก็ไม่รู้ว่าคนสวดนี่คือใครนะครับคนสวดเองก็ไม่ได้เป็นญาติติโกโหติกาของคนป่วยด้วยกับกลุ่มควบคุม 1,700 คนถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับการศึกษาตัวนี้เนี่ย ประหลาดใจมากนะครับ พบว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยของกลุ่มที่ได้รับการสวดมนต์นะครับดีขึ้นเสียชีวิตประมาณ 28% และกลุ่มควบคุมเสียชีวิตประมาณ 30% แต่ว่าไม่มีนัยสำคัญทางสถิตินะครับแต่ระยะเวลาการนอนโรงพยาบาลและอัตราการเจ็บป่วยเนี่ย สั้นกว่าในกลุ่มควบคุมอย่างเห็นได้ชัดโดยที่มีค่า significant ก็คือค่านัยสำคัญอยู่ที่ 0.01 และ 0.04 ตามลำดับ นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจของประเด็นนี้อยู่ที่อะไรครับอยู่ที่ว่าเขาบอกว่า เขาอ้างว่านะครับในนี้เราไปอ่านดูได้ผมโค้ดให้แล้วนะครับ ตอนสมัยที่เจมส์ลินนะครับซึ่งทำการทดลองทางคลินิกในการพิสูจน์ว่ามะนาวทั้งมะนาวเขียวและมะนาวเหลืองเนี่ยสามารถรักษาโรคปากนกกระจอกได้นะครับซึ่งตีพิมพ์ใน 1753 เนี่ยเขาไม่ทราบด้วยซ้ำว่าทำไมมะนาวจนถึงป้องกันได้จน 100 ปีให้หลังจากนั้นที่เขาเสียชีวิตไปแล้วถึงทราบว่า วิตามินซีที่อยู่ในมะนาวเนี่ยช่วยในการป้องกันได้เพราะฉะนั้นอย่าหาว่าสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้ในปัจจุบันจะไม่เกิดขึ้นจริงหรือไม่มีอยู่จริงนะครับคุณหมอนัทยกตัวอย่างโอเมก้า 3 ที่ทำนะครับเราทราบมาแล้วว่าคนที่กินปลาเนี่ยจะมีอายุที่ยืนยาวลดการเกิดเส้นเลือดในสมองตีบได้นะครับจนหลังจากให้หลังจากนั้นหลายๆปีถึงจะรู้ว่ามันคือสารตัวนึงที่เราเรียกว่าโอเมก้า 3 นะครับ อันว่าคนตั้งต้นที่จะทำวิจัยก็จะต้องเริ่มจากงานวิจัยที่หาหลักฐานการวิจัยไม่ได้จนมาเริ่มมีหลักฐานงานวิจัยนะครับการสวดมนต์คล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมี paper แบบนี้มาให้นักวิจัยได้อ่านนะครับแต่ผมสนับสนุนในแนวคิดนี้นะครับเหตุผลก็คือว่าผมเป็นคาทอลิกนะครับ ทุกวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าทุกในเทศกาลวันอาทิตย์นะครับที่เป็นการสวดมนต์เราก็จะไปสวดมนต์อวยพรขอให้คนเจ็บป่วยหาย ขอให้ คนที่ชรามีสุขภาพแข็งแรงซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยศาสนาคริสต์เนี่ยทำอยู่แล้วและวันนี้เนี่ย โป๊ปนะครับก็คือ สูงสุดของศาสนาคริสต์นะครับท่านโป๊ปฟรานซิสก็ได้พยายามที่จะไปสวดมนต์อ้อนวอนและเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรมันในโรมเนี่ยจะช่วยปกป้องเมืองอิตาลีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นไม่มีนะครับตอนผมอยู่นิวยอร์กเนี่ยในช่วงคาบเกี่ยว31 ธันวา 1 มกราเนี่ยเราไปที่วัดไทยในนครรัฐมลรัฐนิวยอร์กนะครับนิวยอร์กซิตี้ที่เอ็มเฮิร์สนะครับ เราก็มีบางกลุ่มที่ไปสวดมนต์ข้ามปีนะครับเรามีการสวดมนต์แบบนี้หรือแม้กระทั่งเวลาคนไข้เสียชีวิตใกล้เสียชีวิตเรามีการเชิญพระสงฆ์ไปเขาเรียกอะไรครับไปสวดมนต์เพื่อปลดทุกข์อะไรต่างๆก่อนที่ผู้ป่วยจะเสียชีวิตให้ชีวิตสงบขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าอย่างนี้นะครับ การสวดมนต์ไม่ได้มีข้อเสียแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาดังนั้นผมคิดว่าท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านมีความกล้าหาญมากที่ทำเรื่องนี้ท่านอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ว่ามันมีงานวิจัยรองรับนะครับว่าการสวดมนต์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยที่ช่วยทำให้คนดีขึ้นได้แม้กระทั่งคุณสวดมนต์ให้กับคนที่คุณไม่รู้จักนะครับอันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาแล้วก็อยู่ใน ศาสนาต่างๆ กันมายาวนานนะครับดังนั้นคุณหมอนัทก็คิดว่าแบ่งปันความรู้นี้นะครับพวกคุณคิดยังไงกับการสวดมนต์ให้กับการรักษาโรคโควิดนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ทำไปได้